เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้หลวงพ่อพระอาจารย์สิงห์วิสุทโธ จะมาเล่าเรื่องหลวงพ่อทองวัดโบสถ์ ต่อจากตอนที่แล้ว ตอนที่แล้วเจ้าเพื่อน สมหวังได้เมียสาวเนาะ แต่งงานก็ไม่ได้แต่งแต่ว่า รักกันหนาพากันหนีเป็นการประหยัดดีเนาะ อยากจะให้ทุกท่านนะทำแบบนี้นะเพราะอะไรคือนัดแนะกับพ่อตาแม่ยายไว้ ว่าเราเอาเงินไปผานเลี้ยงเหล้าเลี้ยง ลาบนะมันเปลืองเงินเปลืองทองนะ เรารักกันหนาพากันหนีเงินทองมันไม่เสียหายเยอะเนาะ รักกันมากก็ไปจดทะเบียนสมรสทำบุญทำทานนิดๆหน่อยๆสบายสบาย แต่ว่า คนก็คือคนเนาะ ผู้หญิงก็ บอกว่านะฉันเนี่ยมีงานครั้งเดียวในชีวิตที่ฉันจะได้เชิดหน้าชูตาก็คืองานแต่งงานเพราะฉะนั้นถ้าฉันไม่ได้แต่งงานฉันไม่เอาผัวเสร็จเลยเนาะผู้ชายก็ต้องหาเงินหาทองเอาจน แต่งให้ได้ ก็เลยเสียเงินเสียทองเยอะหน่อยนะ เมื่อหมดหน้านาเจ้าเพื่อนก็ชักชวนเมียนะ ลูกนะ มาพักอยู่กับ พ่อแม่ที่บ้านเกิดนะทำสวน บ้างส่งของบ้างตามเรื่องตามราวพอจะเข้าหน้านาจึงพาลูก พาเมียกลับดอนสนาม คนทั้งหลายก็เข้าใจว่าผัวเมียคนนี้นะ จะอยู่กันยืดดีเนาะเพราะดูๆแล้วรักใคร่เอาอกเอาใจกันดีแท้ๆแต่เมื่อเข้าพรรษาทีนี้เองขณะที่เจ้าเขื่อนกำลังเริ่มช่วยพ่อตาแม่ยายทำนา มีคนทางบ้านขึ้นไปตามว่าแม่เจ็บมากให้รีบกลับไปบ้าน ด้วยความห่วงแม่จึงทิ้งเมียและลูกไว้ดอนสนาม แล้วรีบกลับบ้าน อาการป่วยของแม่หนักมากจึงต้องอยู่ช่วยปฏิบัติเกือบเดือนเนี่ย นางขวัญก็ช่างใจจืดนะไม่เคย ไปเยี่ยมแม่ผัวเลยอ่ะ จนแม่ก็ยังชั่วขึ้นเจ้าเพื่อนคิดถึงลูกเต็มทีตั้งใจว่าวันหรือสองวันเนี่ยจะย้อนไปเยี่ยมลูกสักครั้ง อยู่ๆเจ้าลิงเพื่อนรักก็โผล่มาเยี่ยมถึงบ้าน เมื่อปลดโคลีก็เล่าเรื่องนางขวัญให้ฟังว่า เพื่อนเอ๋ย มีเรื่องที่จะคุยให้ฟังว่า แม่ ทำใจให้ดีนะระยะที่ เพื่อนมาเฝ้าคอยแม่อยู่นี่นะ นางขวัญนั้นมันชักผิดสังเกตไปเยอะว่ะ ก็ดูสนิทสนมกับเจ้ากล่ำคู่รักเก่าของมันจนน่าเกลียดจริงๆอันที่จริงแต่เดิมนั้นนะคนทั้งสองคู่เนี่ยผูกสมัครรักใคร่กันอยู่ก่อนแต่เหตุไรนางขวัญจึงยอมเป็นเมียของเจ้าเขื่อนนั้นก็รู้ไม่ได้ ตั้งแต่เจ้าเขื่อนจากดอนสนามมาเกือบเดือนเนี่ยเจ้ากล่ำเกิดมากะหลีกะหลอกับนางขวัญทุกวันทุกวันนะจนชาวบ้านเขาลือกันว่า ถ้าจะไม่ค่อยงามเสียแล้ว นี่โบราณเขาว่านะ เมียมีชู้ ชาวบ้านรู้ก่อนผัวนะ มันเป็นอย่างนี้นะ เจ้าเพื่อนนั้นเป็นคนมุทะลุอยู่แล้ว ทั้งสงสัยทั้งเครื่อง เรื่องเมียไม่มาเยี่ยมแม่ตนเลยคล้ายกับว่าไม่มีสัจใจพอได้ฟังเรื่อง เพื่อนมาเล่าให้ฟังนะโอ้โหทีนี้พูดง่ายนะ ถึงกับอยู่ไม่ได้จึงรีบไป ตอนสนามทันทีพอถึงก็ชักถามนางขวัญถึงเรื่องชาวบ้านลือกันเกี่ยวกับ ให้ท่าสนิทสนมกับเจ้ากล่ำนางขวัญก็ตั้งแง่ตั้งงอนว่า เจ้าเขื่อนเนี่ยหูเบา ขี้หึงหึงจัดพูดกันไปพูดกันมาเกิดทุ่มเถียงถึงกับทุบตีกันขึ้นต่อหน้าพ่อตาแม่ยาย จนท้าให้เลิกร้างแยกกันเอง แต่ตกลงกัน ไม่ได้นะ แต่ก็ตกลงกันไม่ได้ เรื่องเจ้าชู้อุด แต่ตกลงกันไม่ได้เรื่องเจ้าอุดลูกชาย ซึ่งอายุขวบเศษกำลังน่ารักทีเดียว เจ้าเขื่อนจะเอาลูกไว้นางขวัญก็ไม่ยอม นางขวัญจะเอาไว้เจ้าเขื่อนก็ไม่ยอม ที่สุดพ่อตาแม่ยายรุมกันเข้าข้างลูกสาวนะ เอียงเข้าข้างลูกสาวเขา ว่าเจ้าเขื่อนหักหานทำอะไรไม่เห็นแก่หน้าผู้ใหญ่บ้าง ไม่ยอมให้เจ้าเขื่อนอยู่บ้านนี้ต่อไป เจ้าเขื่อนจึงเดินกลับบ้านตนในวันนั้นเอง มาข้ามกลางทางตั้งใจไว้แต่แรกว่า ก่อนเข้าบ้านจะแวะหาหลวงพ่อทองที่วัดโบสถ์ก่อน แต่ไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรมาปิดกั้นกลับเดินเลยไปจนถึงฝั่งตรงกันข้ามกับบ้าน ขอยืมเรือเขาพายข้ามแม่น้ำไปบ้านตน นึกได้อีกทีก็ถึงบ้านเสียแล้ว พอถึงบ้านทั้งพ่อทั้งแม่ต่างถามว่า ไงลูกเอ๋ยทำไมอ่ะ ทำไมรีบร้อนกลับมานักล่ะ จึงต้องเล่าเรื่องราวให้พ่อแม่ฟังจนตลอด แต่กว่าจะอาบน้ำกินข้าวเสร็จก็ดึกเสียแล้ว จึงล้มตัวลงนอนเนาะ ล้มตัวลงนอนนะ ความตั้งใจที่ จะไปหาหลวงพ่อทองก็เลยเป็นอันว่า เลิกล้มไปนะ พอจะนั่งกินข้าวเสร็จก็ดึกซะแล้วเนาะ เจ้าเขื่อนพักอยู่ที่บ้านได้2 หรือ 3-4 วัน คิดถึงลูกเต็มทีจึงย้อนกลับไปดอนสนามอีกครั้งคราวนี้ขโมยเอาปืนของพ่อติดตัวไปด้วยสิแม่ก็ไม่ไว้ใจที่ พี่น้องของเมีย ตั้งใจว่าจะพยายามเอาลูก มาด้วยให้ได้ครั้นี้เวลาใกล้ค่ำให้มันค่ำกลางทางเพราะไม่ต้องการจะให้ผู้ใดเห็น ก่อนจะถึงบ้านเมียนะแวะที่บ้านเจ้าหลิงเพื่อนคือก่อน ก็สืบเรื่องราวเจ้าหลิงก็เล่า เรื่องที่รู้มาให้ฟังตรงๆว่า นางขวัญมันพูดว่ามันเลิกกับเจ้าเขื่อนแล้วและไม่ยอมให้เจ้าเขื่อนเหยียบบ้านมันอีกวันสองวันมานี่เห็นมันกระจูกระจีกับเจ้าหล่อมใกล้ชิดโดยพ่อแม่ของนางขวัญก็ ไม่ เห็นว่าจะเอาใจใส่ว่ากล่าวอะไรเลย เจ้าเขื่อนฟังเรื่องก็อุตส่าห์สะกดใจเอาไว้นะอยู่กินข้าวกับเจ้าหลิงเสียเมื่อหนึ่งเจ้าหลิงเกิดใจดีงัดเอาเหล้าซึ่งซ่อนไว้ออกมาเลี้ยงด้วยสิ แม่ทีนี้นะ <laughs> น้ำเปลี่ยนเฉยๆนะเจ้าเขื่อนจึงฉลองศรัทธาเสียจนชักตึงหน้าประมาณเวลาใกล้จะพ้นยามหนึ่งแล้วจึงลาเจ้าหลิงตั้งใจจะไปพูดจากับนางขวัญนะเพื่อขอลูกนะ แต่โดยดีเรื่องนางขวัญจะรักใคร่พอใจผู้ใดต่อไปนั่นจะอนุญาตตามความพอใจทุกประการแต่ขออย่างเดียวนะขอลูกอุดไปเลี้ยงไว้เท่านั้น พอเข้าเขตบ้านเมียเห็น ยังมีแสงสว่างจากไฟบนเรือน รู้ว่าพ่อตาแม่ยายยังไม่นอนไม่อยากจะพบกับผู้ใหญ่จึงเดินเลี่ยงไปทางบ่อน้ำหลังบ้านเพื่อวักน้ำล้างหน้า ลูบตัวสักหน่อยแต่เดินไปใกล้จะถึงบ่อน้ำได้ยินเสียงพูดคิดคิดคิดแจ๊ะแจ๊ะจ๋า คิดคิดชูซีกันนะ ได้ชุ่มกระดังงานั่นเองที่ใกล้บ่อน้ำนะ แม่จะได้ยินเสียงเพียงแผ่วๆแต่ก็จำได้แม่นว่าเสียงหนึ่งเป็นเสียงของนางขวัญ ส่วนอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงผู้ชายนะ ที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครจึงย่องเข้าไปแอบนั่งฟังใกล้ๆนะจับใจความเรื่องที่เขาคุยกันได้ว่าผู้ชายคือเจ้ากล่ำกำลังยุให้นางขวัญตัดใจทิ้งลูกเสียแล้วไปอยู่กินกับตนที่บางน้ำเปรี้ยว นางขวัญก็เอออตามเพราะกำลังตกอยู่ในห้วงพิศวาสโดยอาศัยความมืดเป็นฉากกำบังอยู่ยังไม่อายผีสางเทวดา เจ้าเขื่อนเลือดแล่นขึ้นหน้าเพราะโทสะซ้ำมีฤทธิ์สุราที่กรึบมาจากบ้านเจ้าลิงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยความคิดเกิดคุณผันเพียงชั่วแบบเดียวว่าอีขวัญ อีขวัญนี่ ก็ยังเป็นเมียกูอยู่เพราะมันยังไม่ได้แยกกันเด็ดขาด ควรหรือทอดตัวให้ชู้ทำตา ชู้กระทำตำตาหัวให้กล่ำก็แสนจะชั่วผู้หญิงเขามีลูกมีผัวเห็นอยู่ชัดๆแท้ๆมันยังทำได้ลงคอ แหม คิดได้เท่านี้เองหมดความยับยั้งชั่งใจนะ หมด อารมณ์อื่นทั้งสิ้นชักปืนออกจากเอวแล้วโดดพรวดเข้าไปใกล้ตัวคนทั้งสอง พอรู้ว่าเป็นเจ้าเขื่อนเท่านั้นนางขวัญร้องกรี๊ดด้วยความตกใจส่วนเจ้ากล่ำกล้าเฉพาะ ล่อผู้หญิงนะแต่ขี้ขลาดเต็มตัวพอเผชิญหน้ากับเจ้าเขื่อนกลับหันหลังวิ่ง วิ่งสุดเอานะยังไม่คิดถึงอะไรทั้งสิ้นนะ เจ้าเขื่อน กำลังแซนจึงวิ่งไล่ตามและยิงด้วยปืนนะ ต้อง ลงฟุบลงไปแต่ยังไม่ตายฤทธิ์แค้นยังไม่หายจึง ตามไปยิงซ้ำอีก เปี้ยง ทีนี้ละลมหายใจขาดวิ่นมาเลยนะนางขวัญเห็นเรื่องร้ายขนาดนั้นเพียงว่าถ้าช้าอยู่นะจะต้องเป็นผีตามชู้ไปด้วยจึงวิ่งหนีจะขึ้นเรือนแต่ขึ้นบันไดไปได้เพียงสองขั้นนะเจ้าเขื่อนวิ่งตามมาทันกดกระชากผมนะจนหน้าหงายล้มลงมาที่พื้นเอาปืนจ่อที่หน้าอก โอ้โห ยิงนางขวัญจนตายคาที่อีกคนนะ โอ้โหแล้วล่ะเนาะ จะวิ่งขึ้นบนเรือนทั้งพ่อตาแม่ยายทั้งน้องเมียนะต่างตกกระจายเกลื่อนครัวตะลึงอยู่นะจึงคว้าเจ้าผู้ลูกชายซึ่งหลับพลิ้มบนเบาะขึ้นมากอดจูบไปทั่วทั้งตัวทั้งหัวทั้งแก้มทั้งสองนะน้ำตาพรั่งพรูออกมาเพราะอะไรที่จะต้องจากลูกนะส่งลูกให้แม่ยายทั้งบอกแล้วพูดว่าแม่ฉันฝากลูกไว้ด้วยนะ ถ้าแม่มาเลี้ยงส่งไปให้ปู่ย่ามาเลี้ยงนะ ถ้าแม่มาเลี้ยงก็ส่งไปให้ปู่ย่าของมาเลี้ยงต่อก็แล้วกัน นะ พูดจบโดดลงจากเรือนข้ามศพนางขวัญ ข้ามศพนางขวัญวิ่งตัดทุ่งเตลิดไปจะหนีกลับบ้านเก่าก็กลัวจะจับเขาจะจับได้ จึงตัดขึ้นทางรถไฟไปหลบอยู่ที่บ้านเพื่อนซึ่งเป็นทหารรุ่นเดียวกันบ้านเขาอยู่ใกล้ๆสถานีเกาะจันทร์ พักอยู่ได้ไม่กี่วันเพื่อนเตือนว่าข่าวเรื่องของตนรู้มาถึงแถวนี้แล้วจึงคิดหนีต่อไปคราวนี้มุ่งจะไปทางแปลงยาวเพื่อตัดป่าหลบผู้ติดตามให้พ้นมือกฎหมายแต่คิดถึงลูกนั่นนะคิดถึงที่สุดในโลก คิดถึงจนใจแทบขาดไม่รู้ว่าอีกเมื่อไรจึงจะได้กลับมาเห็นหน้าลูกอีกจึงยอมเสี่ยงพายย้อนมาเยี่ยมลูกในคืนหนึ่ง ถูกเจ้าหน้าที่สกัดเอาไว้จะทำการจับกุมไม่ยอมให้เขาจับเอาปืนยิงต่อสู้เป็นนัดหนึ่งจะถูกใครบ้างก็ไม่รู้และด้วยความชำนาญ ในทางหนีจึงหลบหนีเจ้าหน้าที่ต่อไปได้อีกรู้ตัวว่าถ้าขืนวนเวียนอยู่อย่างนี้นะจะต้องถูกจับได้ แต่เงินทองก็ไม่มีติดตัวจึงย้อนมาเพื่อกลับบ้านขอเงินพ่อ และจะได้ไปอีกตามเรื่องจะขอให้พ่อช่วยไปรับ ลูกมาเลี้ยงไว้เพื่อให้หมดห่วงด้วยและเมื่อลูกโตขึ้นแล้วจะให้มาฝากวัดเพื่อหลวงพ่อทองจะได้เลี้ยงต่อให้ด้วย เหมือนอย่างที่เคยเลี้ยงตนผู้เป็นพ่อมาแล้วฉะนั้นก่อนจะเข้าบ้านจึงแวะมาหาหลวงพ่อทองในคืนนี้เพื่อฝากฝังลูกตนไว้ส่วนตัวนั้นจะลาไปตามยถากรรมสุดแต่ จะเจอ ตามเป็นตามกรรมต่อไป ขอโทษนะ เจ้าเผื่อนเล่าจบก็ร้องไห้นะ ร้องไห้อยู่แล้วสะอึกสะอื้นเพราะสงสารตัวเอง ฟุบหัวลงกับตักหลวงพ่อทองนะ ผมอะไรลูกของผม เหลือเกินหลวงพ่อ ผม ไม่สามารถจะระงับ ดับความอะไรนี้ได้หลวงพ่อทองฟังเรื่องของเจ้าเผื่อนโดยตลอดก็รู้สึกสงสารเจ้าเผื่อนอย่างจับใจเช่นกัน หลวงพ่อทองนั่งคิดอะไรอยู่สักครู่พร้อมทั้งสังเกตกิริยาเจ้าเผื่อนเห็นว่าบรรเทาความ เศร้าโศกลงไปได้บ้างแล้วจึงกล่าวว่า เพื่อนเอ้ยแต่เองจะหนีเขาพ้นหรือวะ หลวงพ่อจะพ้นหรือไม่พ้นก็ต้องหนีไปตายเอาดาบหน้าครับหลวงพ่อเจ้าเพื่อนตอบพ่อก็เสียงสะอื้น เพื่อนเอ้ยเองฟังให้ดีนะ ข้าจะชี้แจงให้เองเข้าใจ หลวงพ่อทองเริ่มให้สติหนีอะไรนะหนีได้เพื่อนเอ้ยแต่จะหนีเวรหนีกรรมนั่น หนีไม่พ้นหรอกคนที่ทำความชั่วเป็นบาปกรรมเอาไว้แล้วจะหนีวิบากของตนที่ทำไปนะไม่มีพ้นได้เลย จะหลบไป ในทะเลมหาสมุทรหรือเข้าชอบเขาหลบในถ้ำหรือว่าจะเหินไปบนอากาศที่ซึ่ง เป็นที่หลบบาปที่จะไม่ติดตามไปถึงนั้น มันไม่มี ถึงเองจะหนีเขาพ้นในชาตินี้ เวรกรรมที่ทำไว้ก็จะตามไปสนองตัวเองในชาติต่อๆไป เรื่องของเองนั้นข้าฟังแล้วนะ แสนจะสงสารและเห็นใจฉันไม่รู้ว่า จะปัดเป่าให้แก่เองได้อย่างไร เพราะเหมือนกับกรรมในอดีตตามมาสนอง เองจึงได้ไปชอบใจรักใคร่กับนางขวัญจนได้เสียเป็นผัวเป็นเมียกันแต่คู่ของเองเป็นคู่เวรเนาะ อยู่กันไปจึงต้องมีเรื่องทำให้เกิด การฆ่าฟันกันขึ้นมาอย่างนี้ และที่เองทำไปแล้วนั่นเรียกว่าทำชั่วหรือทำบาปและเองคิดจะเอา ชั่วมาล้างชั่วนะมันไม่ได้หรอกเองต้องล้างชั่ว ของเองด้วยการทำดีนะ ก้มหน้ารับความชั่วเพื่อนเอ้ยคนทำผิดแล้วยอมรับผิดมันสมกับความเป็นลูกผู้ชายวะ นะ ทำผิดแล้วยอมรับผิดมันสมกับเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวถ้าคิดดูแล้วนะเรื่องของเองนี่ เองมอบตัวเสียดีๆสารภาพผิดขอความปราณีเป็นที่ตั้งไม่ปฏิเสธ ถึงจะติดคุกก็คงไม่นานกี่ปีหรอกนะ ศาลท่านต้องเห็นใจ ศาลท่านต้องเห็นใจว่าเองทำผิดไปเพราะ ยับยั้งโทสะไม่ไหว เลยเห็นเมียกกกอดอยู่กับชู้ต่อหน้าต่อตาจะไปหนักก็ตรงเองไปยิงเจ้าหน้าที่คนนี้สินะแต่คงไม่เท่าไรหรอกว่าเพราะมันไม่ตายเนี่ยวะมันไม่สาหัสมาก แต่ถ้าเองไม่เชื่อข้า คือหนีเขาต่อไปคดีจะเพิ่มนะ ความผิดจะท่วมท้นมากขึ้นนะ เพราะถ้าเจ้าหน้าที่ตามจับเองต่อสู้หรือทำร้ายเขาความผิดของเองก็จะมากกว่าเดิมแค่ต่อไปเขาก็ต้องสั่งจับตายเองอย่างแน่นอน เพื่อนเอ๋ยถ้าเองรักลูกเองจริงๆนะเองต้องเสียสละยอมใช้หนี้บาปกรรม ให้หมดเสียก่อนแล้วค่อยกลับมาอยู่กับลูกต่อไปข้าจะพาเองเข้ามามอบตัวนะ ข้าจะพาเองเข้ามอบตัว เพราะข้ายังรักเองอยู่นะ ข้ายังอยากให้ เองมีชีวิตอยู่ได้ดูลูกต่อไปเอาเถอะแล้วเรื่องลูกของเองนะไม่ต้องห่วง พ่อมันข้ายังเลี้ยงมาได้ทำไม ลูกมันข้าจึงจะเลี้ยงไม่ได้วะ ข้าจะพาเองเข้ามอบตัว เพราะข้ายังรัก เองอยู่นะ อยากให้เองมีชีวิตอยู่ได้ดูลูกของเองต่อไปเอาเถอะแล้วเรื่องลูกของเองนะไม่ต้องห่วงพ่อ มันข้ายังเลี้ยงมาได้ทำไมจะเลี้ยงลูกของมันต่อไปไม่ได้ หลวงพ่อทองพูดมาได้เท่านี้นะ รู้สึกตื้นตันใจพูดอะไรไม่ค่อยออกนะจึงต้องหยุดลงประเดี๋ยวหนึ่งแล้วจึงกล่าวต่อไปอีกว่า เพื่อน โทษของเองคราวนี้นะ จะต้องติดคุกติดตารางอย่างแน่นอน แต่ถ้าเองประพฤติตัวดีนะก็จะได้รับ ลดหย่อนผ่อนโทษลงตามลำดับ เว้นแต่ว่าเมื่อเองออกจากคุกแล้วจะได้พบกับข้าอีกหรือไม่เท่านั้นนะเพราะข้าอาจจะตายไปก่อนเองพ้นโทษออกมาก็ได้ ฉะนั้นข้าขอเตือนเองอีกสักเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องการจะมีลูกมีเมียนะถ้าเองจะคิดมีต่อไปภายหน้าจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนลำบากตัว ด้วยเรื่องผู้หญิงที่เป็นเมียอีก ธรรมดาผู้หญิงพระท่านว่าเป็นของสาธารณะ ดังที่โบราณ ว่าไว้ วิถีคงคาศาลานารี วิถีก็คือถนนนะคงคาก็ได้แก่แม่น้ำ ศาลา ก็ได้แก่ที่พักคนเดินทาง นารีก็คือผู้หญิงทั้งสี่อย่างที่ว่ามานี่นะเป็นของสาธารณะเท่านั้น เป็นอย่างไร ถนนได้แก่ทางเดินคนทั้งหลายไม่รู้ ไม่ว่าผู้ดีไพร่เศรษฐีหรือคนเข็นใจย่อมอาศัยเดินได้ทั่วกันหมดทั้งนั้นใช่ไหม แม่น้ำก็ใช่ว่าจะลงอาบได้เฉพาะคนใดคนหนึ่งนะไม่ว่าใครย่อมมีสิทธิลงอาบได้ทั่วกันหมดจะหวงห้ามกันไม่ได้ใช่ไหมศาลาที่พักคนเดินทางย่อมเข้าพักกันได้ทั้งคนชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงนะไม่จำกัดว่าคนผู้ใดผู้หนึ่งจะเข้ามาพักไม่ได้หรือว่าเข้าพักได้โดยเฉพาะผู้ใดผู้หนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นนะ นี่ทำแถวชนบทนะ เมื่อก่อนที่บ้านหลวงพ่อเขาก็ทำกับศาลาทางบ้านไว้ให้คนพักนะ ผู้หญิงก็เช่นกันชายจะผูกพันและปักใจมั่นว่าต้องเป็นของฉันคนเดียวนะไม่ได้ ถ้าใจเขายังภักดีซื่อสัตย์มีความละอายมั่นในประเพณีก็ยังรักและเป็นเมียเราอยู่แต่ถ้าเขาขาดความซื่อสัตย์ไร้ภักดีหมดความละอาย และมากมากไม่อิ่มในกามคุณนะ จนลืม สมบัติประจำตัวของหญิงและฝ่าฝืนประเพณีอย่างนี้เราต้องหักใจแล้วปล่อยเขาไปตามสันดานเพราะเขาหมดรักเราแล้วจะร่วมกับหญิงหลายใจนั่นมันเดือดร้อนถ้ามันไม่ทำให้เราเดือดร้อนเราก็ต้องเดือดร้อนเพราะไปทำร้ายมันเข้าอย่างที่เองทำกับนางฝนนี่แหละ คนที่รู้ธรรมดาของหญิงเขาจึงไม่ต้องเดือดร้อนเพราะความชั่วช้าของหญิงที่เคยทอดร่างยอมเป็นเมียเพราะรู้ความจริงได้จึงรู้จักหักห้ามใจตน คนที่ยังโง่อยู่ใน ไม่รู้จักธรรมดาของผู้หญิงคิดแต่ว่าเมียเราสมบัติของเราเมื่อหญิงนั้นเปลี่ยนแปลงไปจึงต้องเดือดร้อนเพราะความโง่เขลาของตนเอง เมียที่ดีนั้นต้องเป็นผู้หญิงจริงๆหญิงเช่นไรจึงจะเรียกว่าเป็นผู้หญิงจริงๆได้แก่ผู้หญิงจริงๆนั่นก็คือนะเป็นเมียที่ดีเป็นแม่ที่ดีเมียที่ดีคือมีความซื่อสัตย์ภักดีไม่ยอมนอกใจผัวแม่ที่ดีก็คือหญิงที่รักเลี้ยงลูกตนด้วยความยอมเสียสละทั้งสิ้น เพื่อนเอ๋ยสมัยนี้ผู้หญิง แต่ร่างนะมันมากเหลือเกินจะหาผู้หญิงจริงๆได้ยากนะข้าขอเตือนเองว่าต่อไปถ้าเองคิดอ่านจะมีเมียกับเขาอีกขอให้เลือกได้ผู้หญิงจริงๆก็แล้วกันนะเอาละเจ้าเพื่อนดึกมากแล้วนะเองนอนพักอยู่กับข้าที่กุฏินี้สักคืนก่อน พรุ่งนี้เช้าข้าจะให้เขาไปตามหาพ่อแม่เองมาพบถึงที่นี่จะสั่งเสียกันยังไงก็พูดให้มันรู้เรื่องรู้ราวแล้วข้าจะพาเองไปส่งเจ้าหน้าที่ที่อำเภอนะเมื่อเองเล็กๆข้าสอนแล้วสอนอีกให้เองหัดเป็นคนใจเย็นนะ แต่สอนยังไงเองก็ไม่เชื่อข้า ข้าเลี้ยงและอบรมเองดีไม่ได้ต้องฝากให้หลวงท่านช่วยเลี้ยงและอบรมต่อก็แล้วกันบางทีจะดัดนิสัยเองให้ดีขึ้นได้บ้าง เอาเถอะนะถ้าบุญกุศลยังอุปถัมภ์ให้ข้ามีอายุยืนต่อไปนะเองพ้นโทษ ออกจากคุกวันไหนวันนั้นแหละข้าจะไปรับเองมาด้วยตัวของข้าเอง เจ้าเพื่อนร้องไห้นะร้องไห้โอ้โห ยังไม่อายร้องไห้คล้ายๆเด็กๆเพราะรู้สึกประทับใจในความเมตตา ของ และหวังดีของหลวงพ่อทองเป็นที่สุดและน้อมใจยอมรับปฏิบัติตามคำแนะนำที่หลวงพ่อท่านแนะนำนั้นทุกประการ ทีนี้เรามาอ่านตามภาษาบาลีที่เป็นคติในเรื่องนี้นะเรื่องผู้หญิงนะ ทางภาษา บาลีเขาว่าอย่างนี้นะ แว่นตาไม่มีนะตัวหนูเล็กก็ ผิดถูกนะขออภัยนะยะถานาทีจะ ปัม จะปมัตโถจะ ปามาปานาคารังสภาปปา เอวังโลหิต ทิโยนามะ นาลังอุชติ ปัณฑิตาอุชติปัณฑิตา ยะถานาทีจะปันโถจะ ปานาคาลังสภาปปา เอวัง โสทิ ติโย นามะ นาสังกุชติปัณฑิตาแปลว่าทางเดิน ลงเล่าที่ประชุมบ่อน้ำเป็นฉันใด คือย่อมเป็นสาธารณะ ต่อคนทั้งหลาย หญิงทั้งหลายในโลกนี้ก็เป็นสาธารณะ ฉันนั้นบัณฑิตย่อมไม่โกรธแก่ผู้หญิงทั้งหลายอนะภิกษชาดกเอกนิบาตปิถีวัค โอ้เวลาหมดแล้วพอดีเนาะ สุขสดชื่นสมหวังนะทุกท่านที่รับฟัง แล้วก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากความไม่ซื่อสัตย์ <laughs> ขอให้ทุกคนสุขสดชื่นสมหวังทุกท่านนะเด้อขอเจริญพร